อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมพวกเราแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับ KR Smart Car นะคะ หรือกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ อ่าใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เยอะๆก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจเป็นรถคันนี้เลย ติดต่อคุณฟุกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณฟุกทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือต้องการทราบเอกสาร รายละเอียดการออกรถก็ติดต่อโทรมาหาคุณฟุกได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวรอให้ลูกค้า กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เราจะให้คุณฟุกมารีวิว Honda Jazz คันนี้กันนะคะ อ่าลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับยอดแชร์ด้วยนะคะ อ่าสวัสดีคุณสุดเชาด้วยนะคะ สวยจัดครับคันนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ เข้ามากี่ครั้งก็หมดทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าราคาถูกด้วยผ่อนถูกแล้วก็เป็น Honda Jazz ด้วยนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักด้วย หาเข้ามายากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องคัดเกรดทุกคัน อ่ารถร้านนี้สวยทุกคันนะคะ เอาขอบคุณมากนะคะ
อ่าครับผม สวัสดีครับ พบกับผมฟุก KR Smart Car นะครับผม พอดีเมื่อกี้รับลูกค้านะครับผมก็ต้องใส่แมสกันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ เวลาเดิม วันนี้ก็มา รีวิวนะครับ เป็น Honda Jazz รุ่นปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นตัว จี อี นะครับ ก็ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเริ่มดูเริ่มชมกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ รถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านซื้อเข้าที่เราคัดเกรดเข้ามานะครับ เป็นรถบ้านซื้อเข้ารถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็มาลองดูลองชมกันนะครับ ว่าความสวยความงามของคันนี้จะมีขนาดไหนพอดี เออละอองฝนก็ได้โปรยปลายสายเข้ามานะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจ
คันนี้ก็มีสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่าใช่ครับผมเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับผมเป็นชุดแต่งจากโรงงาน อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับบางคอมเมนต์ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็เมนต์กันเข้ามาเยอะๆหรือว่ากดแชร์กันออกไปนะครับ นี่ก็เป็นล้อแม็กเดิม Honda นะครับ แต่ว่ายางไม่เดิมแล้ว เพราะเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางของใหม่เลย เบิกมาให้ใหม่นะครับ ลูกค้าก็ เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆนะครับผม อ่า สวัสดีคุณสามารถนะครับผม สวัสดีคุณแก้วครับ แล้วก็สวัสดีคุณ เอกรัตน์ด้วยนะครับผม สวยๆเลยครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผม
คันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะคะ
อ่ารถบ้านแท้นะครับผม ซื้อเข้ามาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ
หรือว่าถ้าใครที่สนใจเป็นแม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวคุณฟุกเปลี่ยนให้ฟรีนะคะสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ
อ่า ครับผม
แล้วก็จะมีชุดแต่งมาให้เลยนะคะ จากโรงงานเลย
ก็ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าหาใช้งานก็จะเป็นเน้นล้อเดิมๆซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเออลูกค้าจะเอาไปแต่งไปอะไรก็ต้องการล้อแฟชั่นก็อ่าลอง
ใช่
<coughs> เข้ามาคุยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม
เงามากเลยนะคะ พอของเราได้ขัดสีเคลือบเงามาให้แล้วเรียบร้อย
อ่าเงาเงาสะท้อนเลยนะครับผม เงาสะท้อนเลยนะครับ
ใช่
อ่าภาษี ผ่านปีหกสี่นะครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว ภาษีต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ ทำเรื่อง นะครับ รอโอนย้ายเข้านครปฐมนะครับผม
ค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ
อันนี้เป็นแจ๊สเครื่องพันห้านะครับผม เป็นแจ๊สเครื่องพันห้าตัว เอส วี นะครับผม เป็นตัว เอส วี นะครับ
เงามากๆนะคะสำหรับรถคันนี้
เงา โอ้สะท้อนวาบเลย
<laughs> เห็น
เห็นหมดเลย นะครับ
อ่า วันนี้ฝนก็โปรยปลายลงมา
อ่าตกตลอดทั้งวันนะครับผมตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ขยับไปไหนมาไหนก็ลำบาก
ได้
พื้นก็อาจจะต้องเดินระวังระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะลื่น ไป
อ่าเป็น Honda Jazz นะคะ
อ่า Honda Jazz นะครับ ขออภัยนะครับผมเปิดป้ายทะเบียนให้ชมเลย
อ่า ของเราไม่มีปิดบังปิดไม่มีปิดบังป้ายทะเบียนนะคะ
อ่า ใช่ครับพอดีเมื่อกี้ต้องถ่ายรูปลงเว็บไซต์ครับเขาให้ปิดป้ายทะเบียนไว้
อ่า มีเซ็นเซอร์มองหลังด้วยนะคะ
อ่า
เซ็นเซอร์หลัง เซ็นเซอร์
เซนเซอร์ถอยหลัง นะครับ
อากาศก็จะง่วงๆหน่อยนะ อ่า ได้เป็น Honda นะคะ สำหรับ Honda นี่ขายดีมากๆเลย แล้วก็ Jazz ส่วนใครที่หาสีขาวอยู่นะคะ ก็มีเป็นสีดำนะคะ
อ่าใครที่หาใครที่มองหาแจ๊สโฉมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาสีอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีมีสีดำนะครับผม
<laughs> พูดทำไม
อ่านอกจากว่าเออเราหาซื้อคันใหม่เข้ามาได้
อ่ะไปคุยกัน
นะครับ ก็จะได้ อ๋อ
อ่านด้านหลังนะคะ
เรามาดูกันใกล้ๆปั๊บ
ด้านหลังกว้างมาก
อ่าเต็มเต็มเลยนะครับผมกว้างแบบสุดๆเลย
อ่ะก็เปิดสองครั้ง
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ <laughs> วันนี้พอดีผู้ช่วยไม่อยู่นะครับผม
อ่ะสวัสดีคุณเผชิญด้วยนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ อ่ะ ได้คุณฟุกเปิดให้ดูนะคะ
อ่านี่นะครับผม อ๋อพอดีมันติดอยู่ในข้างล่างไม่อยากไม่อยากลืมเขานะครับผมเออให้ดูแค่ล้อยางอะไหล่นะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาใช้บริการกับทาง
อ๋อนี่ไง
KR Smart Car นะครับเรา เออเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องล้ออะไหล่กับเครื่องมืออุปกรณ์ถอดล้อเบื้องต้นนะครับเรา มีให้ลูกค้าทุกคันนะครับผมเรามีให้ทุกคันนะครับอ่าประมาณนี้
ค่ะ
นะครับผม
กว้างมากเลยนะคะ
อ่าลูกค้าหาแจ๊สอยู่นะครับรีบทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่าสวัสดีคุณเผชิญด้วยนะครับผมสวัสดีคุณสมบัติด้วยนะครับ อ่า
ไม่มีร่องรอยการชนมาเลยนะคะ
อ่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านซื้อเข้ามาหายห่วงนะครับ
ใช่ค่ะ เนียน ทุกเม็ดเลยนะคะ
เนียนทุก ทุกจุดเลยนะครับผม
อ่าใช่ค่ะ อ่า
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูภายในกันบ้างนะครับผม อ่าต้องแบบปิดอย่างถนอมถนอมนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน อ่าเชิญชมกันให้เต็มตา เข้ามาแล้วนะครับ
อ่า ใช่ค่ะคันนี้สวยตาแตกเลยนะคะสวยมากๆสภาพดีเลย
ใช่ครับผมอ่าสวยจัดๆอ่าได้เดิมทุกจุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีพวกพวกอะไรชิ้นส่วนยางอะไรพวกเนี้ยที่ของมันต้อง service นะครับอันนั้นคือไม่ใช่ของเดิมถ้ายางของเดิมก็คงจะระเบิดไปแล้ว ครับผม ประมาณนี้นะครับผมลองดูลองชมกัน
ประตูก็ไม่เคยมีการเคลมมานะคะดูจากสภาพรถยังใหม่มากใช่ค่ะ
ใช่ครับผมยังอ่ายังไม่แกะไม่ถอดไม่เคลมไม่อะไรเลย นะครับ
อ่ะ
อ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวไปดูกันด้านบนนะคะ เบาะหลังนะคะก็จะเป็นเบาะผ้า เราได้ทำการสปาภายในมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่าโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เราก็มาดูเลขไมล์กันนิดนึง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเลขไมล์ นะครับรถปีสองพันสิบสองเลขไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นโล
ไม่แท้นะคะ
อ่าเลขไมล์แท้แน่นอน นะครับรถบ้านซื้อเข้ามาเลย เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับเลขไมล์วิ่งแสนสอง แล้วก็ ก็คือตามตามรุ่นนะครับตามยุคตามสมัยก็คือสมัยนั้นเนี่ยเอ่อออปชั่นมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างท็อป
ค่ะ
เป็นตัวท็อปอ่าเป็นตัวท็อปเลยดีกว่า
แล้วก็ Honda Jazz นี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อออกไป
นะครับ ใช่ อ่า
เครื่องเขาดีจริงๆนะคะ
ใช่ครับผมมีระบบอะไรพวกนี้
พวงมาลัยก็เป็นหนัง
เต็มไปหมดเลย อ่ามีระบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> นะครับอ่าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูราคากันเลยดีกว่านะครับผม
อ่ะ
อันนี้ระบบแอร์ อ่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปรับนู่นนี่นั่น
เยอะมากใช่ค่ะ
นะครับผม
อ๋อระบบแอร์ก็จะไม่เหมือน รุ่นอื่น
ก็คืออ่าก็คือเขาจะเรียงอยู่ตามเนี้ยนะครับผมแต่ถ้าถ้าเป็น เป็นตัวใหม่ที่ที่เป็น จี เค เป็นอะไรก็คือมันจะเป็นระบบอยู่ตรงตามเนี้ยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมก็จำไม่ได้นึกนึกไม่ออกครับรถเยอะ <laughs> อ่ะ
อ่ะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็มีระบบเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ นะครับผม ก็เสียบ power อะไรพวกนี้เสียบได้หมดเลย นะครับผม
ออปชั่นก็ถือว่าครบ
ใช่ครับผมเป็นตัว เอส วี นะครับผมออปชั่นครบๆเลย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะคุณปุ๊ก
อ่า สามแสน ราคาน่าจะเขียนผิด ราคาน่าจะเขียนผิดอันเนี้ยอันนี้ที่แจ้งราคาไปเมื่อวานก็คือราคามาสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นะครับ ราคากันน่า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 จะเขียนมาผิดนะครับ
เบอร์เวอร์นะคะ
อ่าใช่ครับ ราคาน่าจะเขียนมาผิด ราคาอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ประมาณนี้
ค่ะ ก็ตีว่าถ้าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ
อ่า เจ็ดพัน
เจ็ดพันต้นนะคะ
เจ็ดพันกว่าบาท
อ่าเจ็ดพันต้น
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นฟรีดาวน์
ใช่ครับผม อ่า ก็ไลฟ์สดกันแบบเรียวๆเลยนะครับอะไรผิดก็บอกว่าผิดนะครับ
ค่ะ
อะไรไม่ถูกก็บอกว่าไม่ถูกนะครับผม
ค่ะไม่ใช่บวกเพิ่มนะ เพราะเมื่อวานเราก็แจ้งราคาสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
อ่า ใช่ครับผม ไม่ใช่ว่าเออยังไม่ถึงวันเลย ราคามันลดเร็วจัง
ไม่ใช่
<laughs> นะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูด้านบนกันบ้างนะคะ
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม
อ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ
โอเค ขอโทษครับ
ด้านบนก็สะอาดมากเลยนะคะ
อืม
ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีคราบน้ำ
ใช่ครับ รถไม่จมไม่คว่ำมาแน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วก็ของเรานี่มีแถมประกันฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะคะของบริษัท
อ่า
จี พี เอส นะคะ
ใช่ครับผม กระจก อ่า อ่า ฝั่งนี้ก็มีกระจกนะครับ
ด้านบนก็มีไฟอีก อ๋อมีไฟสองที่เลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูตามสภาพนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะสะอาดทุกจุดเลยนะคะ
คุณลูกค้าลองดูสภาพดูความท็อปแล้วก็ดูราคาควบคู่กันไปนะครับ ราคามาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตามที่เราได้แจ้งเมื่อวานนะครับ เราแจ้งเมื่อวานไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ได้เอามารีวิวแบบอะไรนะคันเดียวให้ดูเลยนะครับผมพอพอดีเขียนเขาเขียนราคามาผิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื่องด้วยราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะคะสำหรับแจ๊สซึ่งเป็นรถที่คุณลูกค้าหากันเยอะมาก
นะครับอ่า ใช่ครับผม
และได้ราคานี้ไปและรุ่นนี้แต่งสวยมากๆนะคะ
อ่า ใช่ ก็ยังเป็นที่ยอดนิยมของ
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นอยู่นะครับ
แล้วก็ถ้าเครดิตดีเข้าเงื่อนไขก็
ผ่อนเพียง สามพัน บาท
ค่ะ
ผ่อนเพียง สามพัน บาทไปจนถึงพฤษภาคมปี หกสี่ นะครับผม
หลายเดือนมากนะคะ
อ่า หลายเดือนอ่า
ถึงปีหน้าเลย
หกเจ็ดเดือนนะ เจ็ดแปดเดือนประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถือว่าช่วยคุณลูกค้าไปได้เยอะเลยนะคะ
อ่า ก็ลองลองชมกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันฝนตกนะครับ ก็คุณผู้ชมอาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับผม
ถ้าเป็นแจ๊ส จี เค ตอนนี้ก็จะอยู่สักสี่ปลายๆเลย
สี่สี่สี่กว่านะครับผม ราคามันโดดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นะครับผม มันไม่ใช่ช่วงโควิดแล้วนะครับผม คุณลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าเราเอาราคาตอนนั้นมาเปรียบเทียบว่าตอนนี้คือมัน มันต่างกันอยู่แล้วนะครับ <laughs> ต่างเยอะเลยแหละ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูทางนู้นอีกทีนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ
อ่ะตอนนี้ก็ ยอดแชร์ก็ ครึ่งร้อยแล้ว ยอดยอดแชร์เยอะมากนะคะ สำหรับวันฝนตกแบบนี้
อืม
ก็ถ้าใครที่ไม่ได้ไปไหนก็มาดูพวกเราได้เลย
ใช่ครับผม ถ้าไม่ได้เข้ากรุงเทพก็เปิดไลฟ์สดนี้ดูก็ได้ครับผม
นะเดี๋ยวก็บิน <laughs> หาเรื่องให้ช่องบินอีกแล้วนะคะคุณฟุก
โอเค นะครับผม ก็ลองดูลองชมกันนะครับ
อ่ะ
ลูกค้าสนใจหรือว่าดูเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ย ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้เลย
ใช่ค่ะแต่ แต่นำเสนอมากเลยนะคะสำหรับแจ๊สคันนี้
ใช่เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ มันเป็นรถเดิมเจ้าของเดียว อ่ะเราดูสำเนากันก็ได้นะครับผม เราไม่ได้ปกปิดเรื่องสำเนาอยู่แล้ว แต่เรื่องเรื่องราคาเราขออภัยนะครับ พอดีเขาเขียนราคาขึ้นมาผิดนะครับ น่าจะเป็นของยาริสหรือเปล่าราคานี้ <laughs> จะมีอีกคันหนึ่งที่มาคู่ๆกัน
อ่าคันนี้นะคะเป็นเจ้าของเดียวนะคะ
อ่าเจ้าของเดียวรถเดิมนะครับเจ้าของเดิมผู้หญิงใช้นะครับผม
ใช่ค่ะ
รถปีสองพันสิบสองนะครับ
รถปีสองพันสิบสองนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
อ่า ใช่
สี่สูบนะคะ
เครื่องซีสูบเบนซินนะครับผมร้อยยี่สิบแรงม้าโอ้โหเป๊ะอย่างโปรชัวร์
กี่ที่นั่งคะ
เป็นรถเอ่อไม่เกินไม่เกินรถนั่งไม่เกินเจ็ดคนนะครับ แต่ว่าน่าจะสักห้าคนก็น่าจะจะเต็มแล้วนะครับ
ห้าคนพอ ใช่ค่ะ อ่า ข้อมูลแน่นมากนะคะเพราะของเรานี้ถ้าเข้ามาก็จะมีสำเนาควบคู่เลย
<laughs> อืม ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ สามารถมาดูสำเนาได้เลยหรือว่าขอสำเนาตัวจริงดูได้เลยนะคะ
อ่า จะจะขอเนี่ยไอ้สำเนาเนี่ยที่ติดติดอยู่หน้ารถถ้าลูกค้าจะขอเนี่ย ขอได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอามาถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายรูปนู่นนั่นนะครับ
ค่ะ
ขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายเอกสารให้ หรือถ้าเออเดินไปถ่ายไปทางก็เอาไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ของเรานี่ออกได้ทุกอาชีพนะคะ
นะครับผม ใช่ครับ
ค้าขายก็ออกได้
อ่า
ตอนนี้ค้าขายเยอะมากๆเลย
ขาย เอ่อขายไอติมขาย อะไรกล้วยทอดเอ้ยปาท่องโก๋ทอด
น้ำเต้าหู้
เอ้ยหนาโต
ลูกค้าตัวเองนั่นนะ
อ่ะ อ่ะ จำลูกค้าไม่ได้ อ่ะขออภัยด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าที่ออกรถไปผมดูอยู่อย่าด่าครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหน้าร้าน
ขออภัยด้วย
ก็คือว่าตรวจสอบหน้าร้านแค่นั้นเอง
อ่า มีอ่าหน้าร้านตรวจสอบได้นะครับ มีเอกสารเชื่อมโยงอาชีพของเรา ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับ
ค่ะ สลิปคาร์บอนก็ได้หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยเดี๋ยวช่วยดันเต็มที่นะคะ
ประมาณนี้ อ่า ใช่ครับ ออกก็คือต้องออกได้ทุกอาชีพ
ใช่ค่ะหรือว่าจะรับจ้างนี่ถ้ามีนายจ้างออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้ก็ดีนะคะ
อ่า นั่นแหละถ้าเป็นลูกจ้างก็คือให้นายจ้างออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้ได้เลย นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อ ตอนนี้คือบุคคลธรรมดานะครับ ก็สามารถออกหนังสือรับรองเงินเดือนได้แล้ว
อ่านะคะ
นะครับ
เงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์ไม่เหมือนกันของเรามีรองรับเยอะมากๆนะคะลองเข้ามาปรึกษาพวกเราดูก่อนได้นะคะ
อ่า ใช่ครับผม มีห้าหกไฟแนนซ์นะครับ ของที่เรามีเยอะมากก็แต่ละเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไปนะครับยังไงลูกค้าก็ลองเข้ามา
ค่ะ
พูดคุยกันนะครับ ลองมาปรึกษาเรื่องเอกสารได้
ใช่เดี๋ยวจะ
นะครับ
ดันจนผ่านเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวคุณฟุกช่วยเต็มที่นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านด้านด้านหน้าเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ
อ่า
อ่ะย้ำราคากันอีกทีนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทั้งซื้อสดและซื้อผ่อน
ใช่ครับผมเป็น เอ่อเป็น Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ พันห้าร้อย รุ่น เอส วี นะครับ เอส วี นะครับผม ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ เพราะว่าเงินผ่อนตัวนี้เราก็มีโปรโมชั่นให้นะครับผมเงินสดเราก็ไม่ได้บวกแวตเพิ่มนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่เข้ามาเจอนะครับ แล้วก็พูดคุยกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเออเจออะไรที่ไหนมานะครับเขาบอกว่าเออตกลงกันไว้ราคาเท่านี้ พอไปถึงวันรับรถก็มีค่านู่นค่านี่บวกเข้ามาในราคารถอีกนะครับ ลูกค้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าคือของที่เราเราแจ้งตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ว่ามีค่าอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับผมว่าเออเนี่ยตรงเนี้ยลูกค้าต้องต้องโดนตรงนั้นต้องตรงนี้แต่คือที่เราอ่ะไอตรงเนี้ยเราก็แจ้งแต่ว่าเราไม่ได้เก็บลูกค้านะครับ เราออกให้ลูกค้าหมดเลยพวกค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ค่าโอนทะเบียนพรบภาษีนะครับ เราออกให้หมดเลยนะครับผมหรือถ้าลูกค้านะครับที่ซื้อเงินสดเราก็จ่ายค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ได้เอามาบวกในราคานะครับ
ใช่ค่ะ
จ่ายแวตให้เรียบร้อย แล้วก็โอนให้อีกด้วยนะครับผม
คือลูกค้ามารับรถโดยที่ไม่ต้องไปทำเอกสารอะไรให้ยุ่งยากเลย ทางร้านเราทำให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็คือไม่ต้องไปโอน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ หรือว่าเอ่อรอแบบแบบลูกค้าเนี่ยมาถึงก็เซ็นเซ็นแค่เซ็นเซ็นเซ็นแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ ให้ดูสภาพรถนะคะ เป็นรถบ้านซื้อเข้าราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ
ใช่ครับผม
สภาพรถไม่มีการชำรุดตรงไหนเลย สภาพดีมากๆ ไม่มีการชนมาแน่นอน
อ่า ไม่มีการชำรุดไม่มีการชำแหละอะไรตรงไหนเลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่มีการตัดต่อนะคะ ไม่มีการถอดแงะฝากระโปรงไม่มีเลย สามารถตามเลขคัสซีไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมเราเช็คศูนย์ได้เลยนะครับผม
คันนี้รับประกันให้แน่นอน ไม่มีชนหนักมาแน่นอน เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะกลัวเรื่องรถมือสองที่จะมีการชนมา ของเรามีรับตรวจสภาพให้ด้วยนะคะ
อ่า ใช่ครับผมก็ถ้าลูกค้าไปซื้อรถที่อื่นมาแล้วเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้นะครับผมอยากจะให้เอ่อที่ลูกค้าแจ้งมานะครับผมอยากจะเอ่อให้ทางบริษัทเราเรียกทางบริษัท Go Inspection นะครับบริษัทตรวจสภาพรถจากญี่ปุ่นมาให้ตรวจก็ได้เลยนะครับผมก็เข้ามานะครับแล้วก็นัดเป็นเวลาแล้วก็คุยเรื่องราคาค่าตรวจกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ถ้าโอเคตกลงก็นัดได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าที่ว่าเข้ามาเอ่อใช้บริการเราก็
เยอะนะคะตอนนี้ แต่ต้องนัดวันก่อนนะคะ
ใช่ครับ อ่าต้องย้ำนะครับว่านัดวันเวลาก่อนนะครับเพราะถ้าจู่ๆเข้ามาเลยก็เพราะว่าพนักงานเขาไม่ได้มา standby อยู่นี่นะครับผมเพราะว่าเขาก็ต้องเอ่อออกตรวจรถของเขาอยู่เรื่อยไปนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า สภาพรถย้ำอีกทีว่าดีมากๆนะคะ เต็มร้อยก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ
อ่าใช่ครับ ก็คือสวยในรุ่นนะครับผม สวยในรุ่นของเขานะครับ
เป็นรถปี สองพันสิบสองเป็นเครื่องยนต์เดิมๆ
อ่า ใช่ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ ฝาไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ อ่า ใครสนใจไปคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะ ได้เป็นสีดำ
อ่า ครับผมอ่าสวัสดีคุณบิวด้วยนะครับผม ว้าวครับ สวยแจ่มมาก ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะ ก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ คุณฟุกคืออยากขายมากนะคะ
ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามกันไปด้วยนะครับ ก็มีช่องทางเพจของกิจรุ่งโรจน์นครปฐมนะครับ ก็ทุกๆวันนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งนอกจากติดลูกค้าหรือ ฝนตกหรืออะไรเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็จะไลฟ์ตามปกติทุกวันเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อของสาขาราชบุรีเนี่ยเขาก็จะอัปเดตรถให้ดูทุกวันจันทร์พุธศุกร์ นะครับสี่โมงครึ่งนะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์สี่โมงครึ่งอ่าก็คือจะอัปเดตให้ดูในในเพจของเรานครปฐมนะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูแล้วก็เอ่อของช่องทางอีก เอ่อสาขาน้องใหม่ของเราก็ที่คิงของพิคานะครับอันนั้นเขาก็จะแจ้งทางหน้าเพจของเขานะครับยังไงก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับไปติดตามกันเยอะๆ
ใช่ค่ะ
ก็เขาก็มีรถสวยๆมา ให้เราชมกันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เข้าไปติดตามดูติดตามชมกัน ครับผม
มีรับประกันเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็คือเราเราอยู่ในเครือเดียวกันนะครับ เพียงแค่เขาเปลี่ยนชื่อออกไปแค่นั้นเองก็มีรับประกัน
คือเขาใช้ชื่อในนาม King Kong Big Car นะคะ
อ่าใช่ครับผมคือในนามของคิงของพิคานะครับอันนั้นก็อยู่ที่เอ่อมหาชัยนะครับสมุทรสาคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็อยู่ติดกับแมคโครเลยนะครับผมลองเข้าไปดูกัน
ใช่ค่ะ ใครที่แวะเที่ยวแบ็คเนี่ยไอแมคโครก็ไป แวะ
ก็ไปดูรถ
อ่า แวะทานกาแฟก่อนได้นะคะ
ที่นั้นได้ นะครับผม
หรือว่าจะไป
ถ้าไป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 กินเนื้อต้มนะครับผมกินเนื้อต้มบ้านสิงห์
บ้านโป่ง <laughs>
ก็ ไปเลยนะครับผมของเราอยู่ที่
ถ้าบ้านสิงห์ติดกับอะไรคะ
เอ่ออยู่ที่ของเรามันเป็นสาขาสาขาราชบุรีนะครับผมก็อยู่เขตตำบลบ้านสิงห์นะครับ
ติดกับปั๊มอะไรคะ
อยู่ติดกับปั๊มอะไรวะที่ปั๊มยังสร้างใหม่นะเอสโซมั้ง
อ่า
เอสโซอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ของเรามันจะอยู่หลักกิโลเมตรที่แปดสิบเจ็ดพอดีเลยนะครับอยู่หลักกิโลเมตรที่แปดสิบเจ็ดเส้นถนนเพชรเกษมนะครับอยู่ฝั่งขาเข้าราชบุรี
ค่ะ
นะครับ
พนักงานบริการดีทุกคนนะคะ
อ่าเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนกันหมดเลย โอเคครับฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับแจ๊สคันนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามไว้เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมแล้ว เดี๋ยววันถัดไปนะครับว่าเราจะมีรถอะไรให้ดูให้ชมนั้นก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผม
คันนี้สวยมากๆนะคะ
อ่าใช่ครับ
รถอ่าตาไฟนี่ก็
จริงๆเลยนะครับผม
ขาวใสจริงๆเลยไม่มีเหลืองเลยนะคะสำหรับรถปีสิบสอง อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันถัดไปนะคะ
ถัดไปนะครับผมถ้าฝนไม่ตกไม่อะไรก็เวลาเดิมนะครับก็วันนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสอง นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันถัดไป ครับสวัสดีครับ